ยังคงเป็นประเด็นเดือดอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของ THE iCON GROUP นะครับที่มี ซี อี โอ ใหญ่อย่างบอสพอลเป็นผู้ดูแล หลังจากที่ได้มีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนกันเป็นจำนวนมากนะครับจากการเชิญชวนประชาชนมาร่วมลงทุนทำธุรกิจขายตรงนะครับแล้วก็ยังมีดารานักแสดงชื่อดังอีกหลายคนนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจดังกล่าวนี้กันเป็นจำนวนมากและอย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้ทางด้านของนักแสดงสาวรุ่นใหญ่นะครับอย่างคุณปูมัณฑนาก็ได้มีการออกมายอมรับด้วยเช่นกันนะครับว่าตนเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายของธุรกิจดังกล่าวนี้แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะพูดถึงรายละเอียดนะครับแต่ว่าล่าสุดก็ได้มีคนใกล้ชิดของคุณปูมัณฑนานะครับได้ออกมาเปิดแชทที่คุณปูนะครับได้คุยกับบอสพอเพื่อที่จะขอเงินคืนหลังจากที่ได้ลงทุนไปปีกว่านะครับแต่ว่ากลับไม่ได้ของเพราะว่าแม่ขายอ้างว่าไม่มีของให้ โดยในแชทดังกล่าวนะครับทางด้านของคุณปูมัณฑนานั้นเธอได้ทักไปหาบอสพอลนะครับหลังจากที่เธอได้สั่งสินค้าไปปีกว่าแต่ก็ยังไม่ได้ของนะครับโดยพยายามที่จะทวงถามไปหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับจึงตัดสินใจทักไปหาบอสพอลนะครับเพื่อที่จะขอเงินคืนพร้อมกับได้ส่งสลิปโอนเงินแล้วก็บิลสั่งของไปให้ดูด้วยนะครับซึ่งหลังจากนั้นทางด้านของบอสพอลนะครับก็ได้รับทราบแล้วก็ขอไปตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับและหลังจากที่ตรวจสอบแล้วก็ได้พบนะครับว่าสินค้านั้นไม่ได้หมดสต็อกอย่างที่คุณปูแจ้งไปนะครับพร้อมกับได้ถามกลับด้วยนะครับว่าคุณปูนั้นมีปัญหาเรื่องการเงินใช่หรือไม่ให้เข้ามาคุยกันดีๆแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับทางด้านของคุณปูมัณฑนาเธอก็ได้ยืนยันนะครับว่าเธอสั่งของไปแล้วจริงๆแต่ว่าแม่ขายได้แจ้งกับเธอว่าสินค้าหมดสต็อกบอกให้รอเธอก็รอจนถึงทุกวันนี้แต่ก็ยังไม่ได้ของซึ่งทางด้านของบอสพอนะครับก็พยายามที่จะอธิบายนะครับว่าสินค้านั้นไม่เคยหมดสต็อกแต่ว่าที่คุณปูไม่ได้รับสินค้าเพราะว่าคุณปูนั้นไม่ยอมกดเบิกของออกไปและนอกจากนี้นะครับบอสพอก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าพี่อ้างแบบนี้ผมไม่อยากจะช่วยพี่เลยนะครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์